เกาะติดเส้นทางพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีกันต่อนะครับ เช้าวันนี้ หก พฤศจิกายน หกแปด ครับ เขาอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ และเป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่นะครับ ด้วยความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวมาในทิศตะวันตกค่อนเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคัลแมกีนั้นอยู่ห่างจากประเทศเวียดนามเช้าวันนี้คือ ห้าร้อย กิโลเมตรครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด นี้ครับ แล้วจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลง จากพายุไต้ฝุ่นจะกลายเป็นพายุโซนร้อน จากพายุโซนร้อนจะกลายเป็นดีเปรสชัน และที่ไทยเราต้องลุ้นเป็นพิเศษเลยครับ คือต้องลุ้นให้มีมวลอากาศเย็นจากจีน ขอกำลังแรงๆเลยครับ เพื่อจะมากดให้พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีนั้น มันอ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมา ดันไม่แรงแล้วก็จะทำให้คัลแมกีสลายตัวช้า แล้วมันจะยังมีกำลังตอนที่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแล้วด้วยครับ ซึ่งต้องลุ้นนะครับว่าตอนที่คัลแมกีเคลื่อนเข้าสู่ไทยเรา จังหวัดแรกที่จะโดนก่อนครับ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานี เขาจะยังเป็นดีเปรสชันอยู่ หรือจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับแล้วจะเคลื่อนเข้าสู่อุบลราชธานีในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด กระทบกับภาคอีสานก่อนนะครับ แล้วจากนั้นในวันที่ แปด ถึง เก้า พฤศจิกายน หกแปด ก็จะมากระทบกับภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมกรุงเทพมหานครปริมณฑล ตลอดจนภาคเหนือด้วยนะครับ ซึ่งประชาชนอย่างเราก็จะพอคาดเดาได้ก่อนเลยครับ ว่าคัลแมกีจะมาแรงหรือไม่แรงเนี่ย ดูจากอากาศบ้านเรานี่แหละครับ ถ้าเกิดอากาศบ้านเราหนาวๆหน่อยเนี่ยจะดีตรงที่คัลแมกีมันจะอ่อนกำลังลงเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดอากาศบ้านเรายังร้อนอยู่และไม่ค่อยหนาว ก็มีโอกาสสูงตอนคัลแมกีเคลื่อนเข้าไทย มันจะมีกำลังแรงอยู่นั่นเองครับ วันนี้สภาพอากาศของบ้านท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงครับ เพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการระบายน้ำกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ครับ